น้ำดีปกติมีหน้าที่ดูดซึมไขมัน แล้วก็ช่วยย่อยของร่างกายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการตกตะกอนเกิดขึ้นเป็นเม็ดแข็งๆ เราก็จะเรียกว่านิ่ว มันอาจจะเป็นจากไขมันคอเลสเตอรอลหรือว่าเม็ดสีบิลิรูบินครับ มันเลยเป็นการขัดขวางการดูดซึมของร่างกาย อาการของนิ่วในถุงน้ำดีมักจะเป็นอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ กินแล้วไม่สบายท้อง โดยเฉพาะการกินหลังมื้อหนักๆ แล้วก็การกินเกินอิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่อาการเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังกิน และอาการมักจะหายไปเองได้ในกลุ่มที่ยังไม่มีภาวะแทรกซ้อน ปกติโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยอาการมันจะใกล้เคียงกับโรคกระเพาะ ทำให้คนไข้ไม่สามารถแยกได้ง่ายๆ เลยแนะนำว่าถ้ามีอาการควรมาโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจ แล้วก็มีการใช้อัลตราซาวด์ในการวินิจฉัย เพศหญิงจะเป็นมากกว่าเพศชายนะครับ โดยเฉพาะถ้าอายุมากกว่า สี่สิบ ปีเป็นต้นไป ถ้าเรามีน้ำหนักเยอะโอกาสเป็นนิ่วก็จะยิ่งมากขึ้น มีโรคพิเศษบางโรคที่ทำให้เป็นนิ่วได้บ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นคนที่เม็ดเลือดแตกง่าย อย่างทาลัสซีเมีย คนที่มีไขมันในเลือดสูงเป็นเวลานาน คนกินยาคุมมาเป็นเวลานานๆ หรือพันธุกรรม คนไข้บางคนก็มีนิ่วได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่พฤติกรรมที่เราไม่เหมาะสม เช่นการกินมัน การกินเกินอิ่ม ไม่กินผักผลไม้ต่างๆ จะยิ่งกระตุ้นทำให้ตัวนิ่วเนี่ยมันมีอาการได้ง่ายขึ้นครับ การรักษาพอเป็นนิ่วแล้วเราจะต้องจบด้วยการผ่าตัดครับ โรงพยาบาลศุภมิตรเรามีวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้อง หรือที่เรียกว่า minimal invasive surgery การผ่าตัดแบบเจ็บตัวน้อย แผลเล็ก เราจะใช้การดมยาสลบนะครับ แล้วก็ใส่กล้องเข้าไปที่ช่องท้อง หลังจากผ่าตัดเสร็จ คนไข้นอนโรงพยาบาลไม่เกิน สอง วัน การผ่าตัดแบบนี้มีข้อดีตรงที่ว่าคนไข้ไม่ต้องเสียเลือดเยอะ สามารถกลับไปทำงานที่ท่านรักได้ไวขึ้น หลังจากผ่าตัดเสร็จ พอคนไข้กลับบ้าน หนึ่ง สัปดาห์แรกเราไม่ค่อยแนะนำให้คนไข้กินอาหารมันๆมาก หลังจากนัดมาตัดไหม ท่านก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้เลยครับ